สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องปากกากันนะครับ ปากกาตัวนี้เป็นปากกาของยี่ห้อ Parker นะครับ Parker เป็นปากกาเก่าแก่อันดับต้นๆของโลกแล้วนะครับ Parker ถูกผลิตคิดค้นขึ้นมา หนึ่งแปดแปดแปด นะครับ ถามว่า Parker เก่งอะไร เก่งปากกาเรื่องหมึกลูกลื่นนะครับ อ่า เป็นปากกาหมึกผู้คิดค้นหมึกลูกลื่นต้นๆของโลกเลยนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องปากกานะครับ ปากกาเป็นของปากกายี่ห้อ Parker นะครับ เป็นตัวแบรนด์เอ่อรุ่น IM นะครับ ball pen ครับ หรือ ballpoint เป็นสีตัวนี้สีเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ ลูกค้า ท่านนี้นะครับ เอ่อมหาวิทยาลัยนี้นะครับ สั่งมีอยู่ สี่ สีด้วยกันนะครับ มีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบสีตัวอย่างกันแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลามากนะอ่า สีที่ เอามาให้ท่านผู้ชมนะครับ ชมก็คือตัวนี้ก็คือสีเขาเรียกว่าสี เอ่อเอสเปรสโซ่นะครับอ่านี่เดี๋ยวผมขออนุญาตออกแล้วกันนะอ่ะเรามาดูว่าเออทำไมลูกค้าท่านนี้ ถึงสั่งรุ่นนี้เป็นหลักนะ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงสีให้นิดนึงนะ เมื่อกี้ผมก็ลืมเรียงไปนิดนึงอ่านี่นะ อ่านี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ ห้า สีที่ลูกค้ามาท่านสั่งนะครับ ก็มหาวิทยาลัยนี้คือมหาวิทยาลัย ราชภัฏนะครับ นี่ราชภัฏ University นะครับ เดี๋ยวมองสีดำนี่จะเห็นชัดกว่านะครับ เนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็นบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ นะครับเอ่อเป็น บ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ สมเด็จเจ้าพระยานะครับ ราชภัฏ University นะครับอ่ะถามว่า tier นี้นะครับ เป็น tier ที่สับ ให้ผู้บริหารหรืออะไรต่างๆ ในคณาจารย์นะครับ แต่จุดสำคัญที่ท่านเลือกตัวนี้นะครับ คือสีผมจะให้ดูสีก่อนนะ ผมจะหมุนช้าๆนะครับ นี่เขาเรียกสีเอสเปรสโซ่นะครับอ่า เป็นสีที่สวยงามนะครับ แล้วก็สีคลาสสิกนะครับ สีวัยรุ่นวัยรุ่นรุ่นใหม่อ่าต่อไปนี่เป็นสีขาว สีขาวหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เวลาทำเลเซอร์เครื่องโลโก้เลเซอร์ก็จะได้เป็นสีนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกาด้วยไหนพูดถึงคลิปนี้ละอ่ะตัวนี้คือสีเออสีดำนะดำจะมีสองสีนะ คือสีตัวนี้เขาเรียกเอ่อ matte black ก็คือดำด้านอ่านี่คือ matte black นะครับ matte black เนี่ยจะเป็นสีทำโลโก้ที่สวยที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เด่นที่สุดนะครับ เห็นไหมครับว่าสีนี้มันเกิดขึ้นมา นี่ชัดเจนคือสีทองเห็นไหมครับ ชัดเจนชัดมากๆเลยนะ คือสีเนี่ยเป็นสีที่ ลูกค้าชอบสั่งที่เยอะที่สุดนะครับ สีที่ได้รับความนิยมเยอะที่สุดสีนี้นะครับ รองลงมาคือสีนี้ครับเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นดำเงาภาษา เมืองนอกเขาเรียกว่า lacquer black นะครับ lacquer black คือแลกเกอร์ครับ แล้วก็ black คือดำเงาเนี่ยครับ จะทำได้สีสวยเหมือนกันนะครับ นี่สองสีนี้เป็น popular hit ที่สุดนะครับ นี่คือสีออกเป็นสีม่วงเนาะ อ่าเห็นไหมครับ นี่เป็นสีม่วงนิดๆนะ ซึ่งถามว่าสวยงามหรือเปล่าเขาเรียกว่า light purple นะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูนิดนึงนะ เออ โฟกัสไปโฟกัสด้านหลังต้องขอโทษจริงๆนะ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว อ่า นี่ได้ละ นี่นี่ เอ้ย เห็นละ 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 เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง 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 ผมก็จับโฟกัสให้ได้อยู่ เพราะใช้มือถือนะ เออ นี่ เราก็สั่นๆนิดนึงละ ตามอายุ นี่ เดี๋ยวเราดูนิดนึงนะ ไปล็อก มันเนี่ยมันไปล็อก background ข้างหลังนะ ผมจะพยายามซูมให้เยอะที่สุดนะ เออ เนาะ ไม่เป็นไร อ่า ได้ละ นี่เห็นไหมครับ นี่คือสี Light Purple นะครับ เป็นสีที่สวยงามเป็นสีรุ่นใหม่ อ่ะ สีวัยรุ่นดีกว่า เออ สีวัยรุ่นนะครับ แล้วก็กล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ากล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มาตัวนี้เป็นกล่องรุ่นใหม่นะ กล่องรุ่นใหม่จะมีใบรับประกัน แต่ว่าเราจะปั๊มโลโก้บริษัท แล้วก็ เออ ปั๊มที่อยู่ในการเคลมสินค้า แล้วก็วันผลิตให้นะครับ นี่คือ รุ่นใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้ ใบประกันเป็นแค่นี้นะครับ ไม่มีใบเก่าๆเหมือนรุ่นเก่านะ เพราะฉะนั้นประกัน สอง ปีต้อง register ออนไลน์เท่านั้นด้วยนะครับ ใช้คำว่าเท่านั้นด้วยนะครับ อ่า นะครับ ก็แบบนี้ แล้วตัวรุ่นเนี้ยดีอย่างไร ผมจะบอกให้ฟังว่ารุ่นนี้เป็นปากกา Parker ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับ นี่ นี่ขนาดแค่ล็อตเล็กนะครับ ยังมีอยู่ข้างล่างเยอะมากเลยครับ ใต้โต๊ะที่เราทำเตรียมพร้อมส่งลูกค้า นี่แค่หยิบมาแค่ส่วนเดียวเองนะครับ อ่า หยิบมาแค่ส่วนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เออ ตัวนี้ดีอย่างไร เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ไหนๆเดินขยับมา นี่ นี่นะ นี่ ball pen คือแบบนี้ นี่คือเขาเรียก ball pen ball pen นะครับ ก็คือกด อ่า กดมันจะมีสปริงเห็นไหม นี่แล้วก็เขียน เรามาดูเรื่องน้ำหนักก่อนดีกว่า เออ ไหนเราพูดถึงเรื่องน้ำหนักละ เราต้องดูเรื่องน้ำหนักก่อนดีกว่า เออ นะ ผมเคลียร์พื้นที่ก่อน นี่นะครับ อ่า น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตัวนี้ รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าจะต่างกันที่ตรงปลอกนี่นะครับ ปลอกตัวนี้จะเป็น อ่า ผมพูดเลย เรื่องขีดตรงนี้จะต่างกันนะครับ สามขีดนะครับ แล้วก็หัวตัวนี้จะต่างกันนะครับ มองสังเกตนะครับ นี่คือของใหม่ของแท้นะครับ ที่ตัวคันธนูนี่จะต่างกันนะครับ แล้วก็ปลอกนี่ต่างกัน แล้วที่สำคัญตัวนี้นะครับจะต่างครับ ตัวนี้เป็นโพลีครับ อ่า เป็นโพลีทำให้น้ำหนักเบากว่าเดิมไปเยอะเลยนะครับ ถ้าถ้าเดิมตัวนี้เป็นสแตนเลสนะ ตัวนี้จะหนักมากเลย เออ ผมไม่มีตัวเก่าให้ดูเนาะ เมื่อกี้เก็บไปแล้วแหละ เมื่อกี้เขียนปากกากันอยู่อยู่เนี่ยครับ ทำให้น้ำหนักเบาลง ถ้าเป็นรุ่นเก่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้เป็นปากกาที่เบามาก เหมาะสำหรับการพกพานะครับ นี่คือเบาจริงๆนะ คือเขาเริ่มลดน้ำหนักลงมา เดิมทีตัวนี้อยู่ที่ สามสิบ กว่าเลยนะ ผมตกใจรุ่นแรกๆ รุ่นเก่าๆนะ รุ่นเก่าๆนี่เก่า สิบยี่สิบ ปีนะครับ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะ เรามาดูส่วนที่ส่วนวัดว่า เออ ตัวเนี้ยเวลาจับเราจับทางนี้ใช่ปะนี่ สิบจุดห้า นะ ถือว่าเป็นปากกาที่ด้าม mid size แล้วนะ ส่วนด้านบนนี่อยู่เท่าไหร่ สิบเอ็ด เนี่ย โอ้โห นี่คือจะ เอ็กซ์ แอล แล้วนะครับ ถือว่าใหญ่มากเลยนะ สิบเอ็ด ดูความสูงของด้ามนี้นะครับ ทั้งตัวนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวผมจิกให้นิดนึงนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปด มิลนะครับ ก็เท่า สิบสามจุด ห้า เซนนะครับเออสิบสามเซนจุดห้าครับถือว่ายาวมากแล้วเวลาพกเข้าเสื้อนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เขาชอบใช้จริงๆเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไรสิบสองนะครับที่อยู่กระเป๋าเสื้อเพราะว่าเวลาเราหนีบใส่เสื้อนะตรงนี้จะใส่กระเป๋าเสื้อนะแล้วก็จับเออมันจับได้แล้วมันใหญ่นะครับไม่เหมือนปากกาบางยี่ห้อตรงนี้มันเล็กนี่มันใหญ่มันจับได้ถนัดเลยนะดึงปุ๊บปุ๊บออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วมาเขียนได้เลยซึ่งถือว่าสะดวกบางถ้าเป็นวิศวกรอย่างพวกผมก็จะไว้กระเป๋าด้านข้างกระเป๋าข้างซ้ายซ้ายนี่แหละใส่สอดกระเป๋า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 ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ที่ใส่ปากกาด้านซ้ายนะครับอยู่ด้านซ้ายมือถ้าเป็นเด็กวิศวะจะรู้นะว่าเด็กวิศวะอยู่ด้านซ้ายมือนะเราก็จะใส่กันแบบนี้นะแล้วที่สำคัญนะ หมึกนี้นะไม่ต้องกลัวเลยครับมีตลอดกาลเลยเพราะว่าเป็นหมึกฝรั่งเศสนี่ผมจะให้ดูว่าหมึกธรรมดานะวิธีการถอดหมึกก็คือหมุนหัวออกมานะครับตัวเนี้ยมันจะมีสปริงเห็นไหมครับนี่สปริงดึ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 งอย่าไปดันทุรังทำสปริงพังนะครับสปริงพังเคมไม่ได้นะครับสปริงพังปากกาเสียนะอ่ะผมบอกก่อนตัวนี้เป็นปากกา ไส้หมึกเขาเรียกเป็นลูกลื่น ball point หรือ ball pen นะครับ โฟกัสอาจจะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับต้องขอโทษจริงๆนะเดี๋ยวผมให้ดูแพ็กเกจใหญ่แล้วกันนะตัวนี้เป็นหัวไซส์ M คือ หนึ่งจุดศูนย์ นะเขาจะมีสองไซส์นะครับไซส์ M กับไซส์ F นะนี่เขาเรียกว่าไซส์ F นะครับนี่แพ็กเกจมาจากเมืองนอกเลยนะครับเขาเรียก Quick Ink โฟร์ นะครับตัวนี้ Made in France นะครับฝรั่งเศส เป็นไซส์ F นะครับหัวจะเล็กกว่านะครับเป็น ศูนย์จุดแปด ย้ำนะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับจะเป็นตัวนี้ถ้าเป็นตัว M คือ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วจะมีสองสีก็ให้ดูที่ท้ายสีหัวสีน้ำเงินตัวนี้สีน้ำเงินถ้าสีดำจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วกันนะ เออนี่สีดำหยิบต่างหยิบคนรุ่นแล้วกันนี่สีดำนะครับแต่ตัวนี้เป็นหมึกเจลหัวสีดำกับสีน้ำเงินที่ดูที่ตรงนี้เป็นหลักนะวิธีการเปลี่ยนก็คือเสียบเข้าไปข้างในนะ เนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ข้างในสังเกตชัดเจนนะไหมครับ อย่าไปดันทุรังทำสปริงพังครับถ้ามันฝืนนะครับอย่าไปฝืนมันนะให้มันได้พอดีเนี่ยวิธีใส่แค่นี้เองแล้วก็หมุนปากกาเข้าไปแล้วก็เสร็จ นี่การวิธีใส่ หมึก Parker นะแล้วถามว่าหมึก Parker มีกี่ชนิดผมแนะนำช่วงนี้มาแรงคือหมึกเจลนะตัวนี้เป็น traditional อยู่แล้วคือหมึก ball point นะครับ ball point หรือ ball pen เนี่ยจะมีอยู่สองอันคือมี F กับมี M F เป็น ศูนย์จุดแปด M เป็น หนึ่งจุดศูนย์ จำง่ายๆนะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่ดีกว่า เส้นบะหมี่กับเส้นก๋วยเตี๋ยวเออประมาณนี้นะมันจะใหญ่กันนิดนึงนะ นี่คือหมึกธรรมดาและอีกแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมช่วงนี้เขาเรียกหมึกเจลนะครับหมึกเจลตัวเนี้ย ถ้าเป็นไซส์ M นะ จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด อ่าถ้าเป็นไซส์ F จะเป็น จุดห้าห้า เส้นเล็กเส้นใหญ่ต่างกันนะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่ สีดูตามนี้นี่สีน้ำเงินนี่สีดำนะ หมึกนี้เราอย่าลืมนะเวลาซื้อเอาแพ็กเกจด้วยแล้วก็ Made in France นะครับนี่ผลิตที่ฝรั่งเศสชัดเจนเลยนะครับนี่ France นะครับฝรั่งเศสแท้เลยนะครับ คือปากกาฝรั่งเศสมันทนครับทนจริงๆหมึกนี่เขียนลื่นลื่นลื่นปื้นลื่นหัวแตกอะ่ะผมใช้คำว่าลื่นหัวแตกเลย ลื่นจริงๆนะอ่ะคราวนี้เราก็กลับมา นี่นะคือที่ลูกค้าสั่งมีเยอะมากเลยนะครับพอดีผมเอาขึ้นโต๊ะไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าโต๊ะโชว์แค่นี้พอนะครับ ก็ส่วนตัวแพ็กเกจด้านหลังนะครับ ที่ให้เป็นลูกค้านี่คือห่อโบของขวัญจะเป็นชุดนี้นะครับนี่ซึ่งสวยงามมากเลยเราห่อให้ของขวัญให้กับลูกค้าด้วยนะ แล้วอย่าลืมนะ นี่มีถุงด้วย background เนี่ยถุงก็จะเป็น story ของ ปากกา Parker นะสังเกตไหมครับว่าถุงใหญ่เนี่ยนี่เลิกผลิตแล้วนะหาไม่ได้นะใครมีเก็บไว้เลยนะครับ รุ่นนี้ผมแนะนำให้เก็บเลย หนาทนอึดแล้วก็ใหญ่ไม่มีผลิตแล้วนะครับ ไม่มีเอาเข้าเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว มีสต็อกเก่าเก็บเท่านั้นที่จะมีของครับลองลงมาเขาเรียกรุ่นเล็ก รุ่นเล็กจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบนี้คือรุ่น Executive นะครับ กระดาษจะหนามาก แล้วก็หาอะไรเริ่มหายากแล้วมันมาพูดง่ายมาเป็น generation เดียวกัน เอาเป็นว่าของหายากดีกว่า เดี๋ยวนี้แทบไม่มีนะรุ่นนี้ คือพวกเนี้ยใบใหญ่เลิกไปนานมากแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีขึ้นไป up up แล้วนะครับใบใหญ่เนี่ยมีเก็บไว้เลยนะครับ ราคาขึ้นผมบอกไว้ก่อน รุ่นปัจจุบันนี้เป็นรุ่นนี้ครับ slim บางเบา น้ำหนักเบา เอาเวลาเอาไปให้ก็เบาครับ เบาจริงๆ เดี๋ยวว่าผมวัดความเบาความหนักได้ดีกว่า เดี๋ยวไม่เชื่อกันว่าความรู้สึก นี่ ดูว่าเฮ้ย ถุงก็มีของของแพงด้วยนะ เบานี่เบาเท่าไหร่ อ่า นี่สาม สามจุดสามกรัม แล้วดูรุ่นหนัก สามสิบแปดกรัมเห็นไหมผมบอกว่าเบากับหนา มันต่างกัน แล้วกระดาษที่ใช้นี่ก็ต่างกันนะครับ ตัวนี้ทำเคลือบ ยู วี อย่างดีเรียบร้อยสวยงาม โลโก้สวยนะครับ ส่วนตัวนี้จะบางเบากว่านะสามกรัมถือว่าเยอะนะครับ สามจุดสาม กับ สามจุดแปด นี่กระดาษนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ ความหนานี่คนละปอนด์กันเลยนะครับ กระดาษเขานับเป็นปอนด์กันว่ากี่ปอนด์กี่แกรมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าประมาณนี้ครับสินค้าที่สวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็จะทำงานอื่นต่อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมทุกท่านครับใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกานะครับ สามารถส่งคำถามได้นะครับ เราดูแลทางด้านปากกามองบองบองบองมองบองคือแบบนี้นี่โลโก้มองบลองนะครับ บางคนไม่เคยเห็นนะครับ นี่มองบลองนี่ถุงมองบองถุงแพงนะครับ ก็ยังแพงเลยนะแล้วก็มีอะไรอ่ามีรามี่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 เดี๋ยวผมหยิบถุงรามี่ให้ชมก่อนอ่ะรามี่ถุง limited edition นี่เขาเรียกว่าถุง limited edition นะครับ สีประจำปีนี้ครับ สีอาซูหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ นี่มาพร้อมถุง limited edition เห็นไหมถุงยังมี limited เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีทั่วไปนะ นี่คือถุง standard เป็นถุงขาวบาง นี่บางเฉียบเลยนะ จะไม่เหมือนถุง limited นะครับ นี่ของรามี่บางนี่เป็นแบรนด์เยอรมนีนะครับ แล้วก็มีแบรนด์ของ Cross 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 ที่เราดูแลอยู่นะครับยี่ห้อหนึ่งนี่ Cross หนึ่งแปดสี่หก ครับโยเซโคตรโคตรเก่าเลยครับ ห่างกัน สี่สิบ ปีนี่เยอะนะครับสำหรับปากกานะครับ เป็นรุ่นที่เราจำหน่ายเยอะมากปากกา Cross นะครับ เพราะรุ่นดั้งเดิมที่เราทำอยู่แล้วคือเจ้า Cross มาเป็น Parker เนี่ยครับทำให้เราดูแลทางด้านสินค้า Luxury ของ pen นะครับ เยอะมากตัว pen brandname ก็ขอบคุณที่ลูกค้าที่สนับสนุนกันมาครับ มีอะไรเราก็ดูแลกันนะครับ ตั้งแต่ โอ้โห เยอะมากครับ เราทำให้ตั้งแต่ ทหารตำรวจนะครับ ทหารที่ข้าราชการทหารที่จบใหม่ก็จะได้ปากกา Parker ไปลองไปดูนะครับ ท่านใดหรือเปล่าอ่ารุ่นนะครับ เพราะว่าเราทำส่ง ทหารไทยครับครับทำมาสิบปีแล้วครับ เป็น up up นะครับ ก็แล้วตัดรุ่นครับ จนถึงรุ่นจนปัจจุบันนี้ก็เป็น sonnnet แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ